สวัสดีค่ะ ลงไลฟ์ไม่ถึง1 นาที เรียบร้อยเลยค่ะ เป็นไงคะ มันมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เพิ่งลงไลฟ์ไป1 นาทีเองนะคะ มันตกแบบนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ ดูเลย มันตกแบบนี้แหละ เนี่ย ให้ลงไลฟ์ไม่ถึง1 นาทีเลย ตกไปแล้ว นี่นะ เนี่ย ฟ้านองน้ำเลย เห็นไหม เนี่ย ตกลงไลฟ์ไปไม่ถึง1 นาทีเองเนี่ย ตกแล้วเห็นไหม เนี่ย เพิ่งลงไลฟ์ไปเมื่อกี้นี่เองดีนะไม่ ตกอย่างเดียวแต่ไม่มีฟ้า เพิ่งลงไลฟ์ไปเมื่อกี้นี่เองเห็นไหม ตกซะแล้ว โอ้โห ดีนะลงไลฟ์เร็ว ตกแล้วค่ะ ตกอีกรอบแล้วค่ะ แต่ไม่แรงเท่าไหร่นะ แต่ก็ตกนะ เนี่ยเนาะ ตกอีกรอบแล้วจ้า เพิ่งลงไลฟ์ไป1 นาทีเอง ตกไปจ้ะ ดีนะ ฟ้าไม่ร้อง ลมไม่มีตกอย่างเดียว โอเคเนาะ ตกทุกวันเลยนี่ เมื่อกลางวันก็ตกไปทีแล้วนะนี่เย็นนี้ตกอีกรอบแล้ว โอเคนะจ๊ะ